เก็บมืออาล่าสุด
ฉลองครบรอบเหรอครับคุณ
ฉลองครบรอบใช่ไหมครับ วันที่ 13
ครบรอบวันเกิดแม่
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะวันเกิดแม่
วันเกิดแม่อ้าว
ใช่
ไม่ใช่ anniver หรอ
แล้วทำไมดอกไม้อะไร
เออ
เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ
ทำไม
อ๋อก็เป็น
เออ
ใช่ anniversary แล้วก็วันเกิดคุณแม่ในวัน
อ่า
เห็นไหมล่ะเกือบแล้ว
ถัดไป
เกือบแล้ว
อันนี้กี่ปีแล้วแต้ว
4 ปีแล้วค่ะ
เร็วเราก็เที่ยวเอง
อันนี้คือเข้าเรื่องนี้เลยเหรอ
เข้าเลย
เอาเลย
แล้วมันร้อน
อากาศมันร้อนคุณ
อันนี้คือเป็นเรื่องหลักเลยโอเค
แสดงว่ามันก็จำได้ง่ายเพราะว่าวันนี้มันครบรอบพรุ่งนี้วันเกิดแม่จำง่าย
ใช่ไหม
ก็ไม่ใกล้กันก็จำได้อยู่
เฮ้
เออ
ย
เป็นไงบ้างสิ
มันเวอร์วังขึ้นทุกปีไหมคะคุณ
ไม่หรอกค่ะมันเรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่า
อ๋อมันเรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่หมายถึงว่าแต่ว่าแบบคือความสุขมันไม่ควรจะยากอะเนาะก็เป็นอะไรที่แบบเรียบง่ายแล้วก็จริงๆมันควรจะแบบมีทุกวันหมายถึงว่าเรามีความสุขได้ทุกวันอ๋อใช่ค่ะ
ความเรียบง่ายนี้อ๋อ
เป็นไงบ้าง4 ปีแล้วมัน ยังสม่ำเสมอเหมือนเดิมมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ก็เรียกว่าแบบเรียบง่ายแต่ว่าก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบโจทย์กับชีวิตช่วงนี้ที่เราอยากแบบว่า ผ่อนคลายสบายๆกับทุกเรื่อง
ก็ดีนะคะแต่ว่าก็เป็นเหมือนแบบ เพื่อนที่คอยคู่คิดกันมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะได้คำปรึกษาอะไรที่เราบางทีเรารู้สึกว่าเราขาดตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยได้ค่ะ
เรียบง่ายแต่มีเซอร์ไพรส์ไหมครับคุณ
เออมีเซอร์ไพรส์ไหมนะก็เป็นดอกไม้อะดอกไม้ก็เซอร์ไพรส์แล้วแหละ
การด้วยปะ
ใช่การ์ดแต้วเขียนให้
เขียนอะไรอ่ะ
นั่นสิจำไม่ได้แล้วเวลาน้อย
จริงอย่างแบบในทุกปีแบบเวลาครบรอบอย่างเงี้ยเราคาดหวังไหมว่ามันจะต้องแบบ
ค่ะ
มันต้องมีอะไรไดๆ
มีอะไรพิเศษต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย้คาดหวังไหม
ไม่นะแต่ว่าแค่แบบว่าจำได้อะนะตอนเนี้ยแต่ว่าแบบชีวิตมันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก
เราหรือเขาจำได้
ทั้งคู่
เพราะอะไร
<laughs> ไม่ต่างคนก็ต่างมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยในการแบบอาจัดการชีวิตตัวเองงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่านึกถึงแล้วก็เติมความสุขให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความสบายใจก็โอเคแล้วค่ะ
ไม่ค่อย งานยุ่ง
มีคนลืมบ้างไหม
อะไรนะ
มีคนลืมบ้างไหม4 ปีที่ผ่านมา
เออไม่มี
เรา หรือว่าเรามีพิรุธ
ยังไม่มีแต่ต่อไปไม่รู้
อย่างในช่อดอกไม้มันมีอะไรซ่อนอยู่
<laughs>
เกิดหรืออะไรยังไง
ไม่หาดีเลย
มันมีอะไรซ่อนอยู่
โอ้
อะไรอ่ะโปรยมาขนาดนี้ต้องได้นะ
โหยมาขนาดนี้
อย่าดิ แกอย่ากดดันดิ มันคือความแบบพิเศษ คือเขาอะตั้งใจเลือกแต่จะเห็นว่าแบบมัน คือเขาก็จะเลือกช่อที่มันพิเศษอะหมายถึงว่า combination สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็นึกว่ามีอะไรแอบอยู่ในดอกไม้
ไม่ก็ ไอกระดาษที่ห่อมันพิเศษอยู่
หรือว่าบางดอกที่มันยังไม่บานแล้วมันมีอยู่ในเกสรที่เธอ
เออ
ไม่มี
เออ
ซ่อนไว้
มัน มันสวยของมันอยู่แล้วดอกไม้มันสวย
เออ
เออ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันบางทีเราชอบแบบอะไรที่เราตั้งตัวได้หมายถึงว่า
ไม่ค่อยชอบ อ๋อ
in control
แสดงว่าหลังจากนี้นายก็ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องบอกเลยอย่างนี้หรอ
ไม่หรอกก็ ให้มันเป็นไป
ตาม
ตามโอกาสค่ะ
เวลา
จริงๆมันมีความกังวลมาว่ามันต้องสวยตลอดไปหลังจากนี้
ใช่ค่ะ
เออ
ก็อยากสวยตลอดนะเราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนต้องพร้อมตลอดนี่หรอ
ไม่สิ
อ๋อ
ชงเนาะไม่ไม่ไม่
ถามอะไร
ไม่ไม่
ถามอะไรหรอ
ไม่คือไม่คือพอเราอายุมากขึ้นน่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นถูกป่ะเพราะว่าบางทีตื่นมาก็ตาดำเกินเบอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบบางทีไปยิมก็เมื่อก่อนจะแบบปล่อยหน้าเปลือยก็รู้สึกว่าเริ่มรับตัวเองไม่ค่อยได้บางทีก็ใส่แว่นใส่คอนซีลเลอร์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ ถูก เอาดิ แต่งหน้าไปยิมแล้วช่วงนี้
มีบ้างมี
เออ
เป็นการเพิ่มความมั่นใจ
คือชีวิตเปลี่ยน
ไม่ติดขนตาด้วยไหมติดขนตาด้วยไหมไปยิม
ปัดแก้มนิดนึง
ไม่ติด
เขียนคิวหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะดูโป๊ะไป
เขียนคิวหรือเปล่า
ไม่เขียนแต่ปัดคิ้ว
เออ เออ
แต่เป็น everyday look ที่สวย
เป็น everyday look ที่ดูธรรมชาติ
เออ
อย่างเราเองคิดว่าแบบทางพี่เขาจะมีแบบ moment ที่แบบ อย่างนี้ไหมแบบคุกเข่าขออะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
คิดว่าเขาจะมีนิสัยเป็นคนอย่างนี้ไหม
ไม่ได้คิดเลยค่ะไม่ได้คิดเลยค่ะตอนนี้คือแบบเอาว่าเราวัดที่ความสุข
อ่า
daily ไปอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
หรือว่าแบบว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันเกิดแม่เราเขาแบบถือโอกาสเข้าไปคุยกับแม่เราเลยหรือเปล่า
<laughs>
คุณ
โต
ในส่วนของปีนี้ไม่มีอะไรเนาะ
อ๋อ อันนี้คือ
เคลียร์ผ่านไปเรื่องถัดไปเลย
ไม่ แป๊บนึง
วางเยียแผนแล้วเหรอ
แล้วมันเพิ่งปีแรกเอง
เออ
ไม่
มันเหลือตั้ง7 เดือนหลังนะ
เอ้ยไม่
มีทริปต่างประเทศที่ไหนหรือยังปีเนี้ย
มีอยู่แต่ว่าก็
ชุดขาวไหมที่เตรียมไว้ในกระเป๋า
วันนี้ก็ข่าวนะ
อ่ะเดี๋ยว
แต่จะหมดวันแล้ว
หรือมาแล้วอ่ะ
อ๋อ เออ
อย่าดีน่าเกลียด
เออ
เตรียมไหมเตรียมไหมแบบอาทิตย์ต่อไปถ้าไปเที่ยวเราก็จะเผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา ไม่ค่ะไม่เตรียมแต่วันนี้ก็คือแบบคือแค่ตัวเราเองอ่ะเรายังแบบว่าจัดการกับความไม่สม่ำเสมอของอารมณ์และอะไรต่างๆอยู่เลยเราก็
อ่า เออ
เราดิวในสิ่งที่เราทำได้ดีกว่า
เหมือนแต้วปล่อยจอยในเรื่องนี้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่รู้สึกว่ามันเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหนือการควบคุมอ่ะแต่ว่ามันต้องแบบจอยๆเนี่ยแหละดีแล้วเพราะว่าจริงๆเรายังมีหลายอย่างที่ต้องโฟกัส
เออ แล้ว คุณเขาปล่อยจอยเหมือนเรา
ไม่รู้ต้องถามอ่ะ
เอา
ว่า
ก็ต้องถามจากแต้วพี่ต้องถามจาก
แป๊บนึงอันนี้ฝากให้เราถามแล้ว
พี่ต้องถามจากแต้วสิเออ
คำถามที่จบเร็วปิดจบเร็วมากเลยปลายปิดมาก
ก็ไม่รู้อันนี้มันแบบมันก็เป็น เรื่องของ
เขา
เขาด้วยอะไรเงี้ยเราจะมาตอบแทนมันก็ไม่ได
เอาเรื่องเขาก็
้
ไม่งั้น
มีเรื่องเราอยู่นะ
ก็มันก็มีส่วนที่เป็นเรื่องของเราแล้วมันก็มีส่วนที่ไม่ใช่เรื่องของเราเหมือนกัน
เอา
มันมีแววยังมันมีแบบมีกลิ่นมายังว่าแบบใกล้ละ
ตอนนี้ กินอะไรไม่รู้
ได้กลิ่นแล้ว มันมีเซนยัง
ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นแต่ไม่มีกลิ่น
ยังไม่
หรอ
เอาจริงๆยังไม่คุยกันเลยแบบแม่ว่าแบบ
แรง
ว่ายังไงดี
มันไม่ได้คุยจริงจังอะค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรา คือแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ต้องเป็นอะไรที่พูดตรงๆอ่ะแต่เราก็คือมันเหนือคำพูดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันต้องดูที่การกระทำเนาะแต่ว่าบางทีแบบ
ค่ะ
เราจะเชื่อแต่คำพูดไม่ได้เราก็ต้องดูจากการกระทำทั้งของตัวเราและของ
อย่างผู้ใหญ่
คนรอบข้าง
มีถามเซลล์บ้างหรือยังว่าแบบใกล้หรือยัง
ก็เนี่ยค่ะก็ผู้ใหญ่เนาะเนี่ย
โอ้
ว้ายแรงเกิ
ยแรงเก
ผู้ใหญ่ทางิ
น
น
บ้านผู้ใหญ่
ไม่ไม่มีไม่มีค่ะ
อย่างแรงเชียร์รอบข้างมันทำให้เรากดดันเนี่ยแต้ว
เออไม่เลยค่ะแต่ว่าคือโอเคมันด้วยอายุอานามใดๆมันอาจจะจำอ่ะทุกคนก็ไม่แปลกใจที่ทุกคนถามแต่แต้วรู้สึกว่าแต้วไม่ได้กดดันอะไรเลย
แต่เขาเข้าใจทุกคนที่เข้ามาถามเราใช่ไหม
ก็เข้าใจอยู่
เอ๋
เข้าใจได
พี่ไม่ได้ก้ดดันอะไรกันนะ
ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เนอะเพราะว่ามัน่ก็คือแบบ
ใช
ความแบบความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตของคนที่แบบเนาะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มองเห็นภาพว่าจะมีหนึ่งสองสามแบบครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใส่ชุดเจ้า
อ๋อยังไม่ค่ะยัง
ฟิลชุดโพเอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เอลกิ่วปะย่า
ถามถึงวันเกิดคุณแม่ให้อะไรเป็น
ค่ะ
ให้อะไรคุณแม่ของขวัญ
ของขวัญคุณแม่ปีนี้
อ๋อก็มีเป็นของขวัญแบบว่า ติดไม้ติดมือนิดหน่อยค่ะซึ่งเพิ่งให้ไป
มีโนแหวนใดๆ
ให้แบบเครื่องประดับใช่ค่ะ
ให้แต่
หายากไหมครับเครื่องประดับนี้
ไม่ยากเลยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบ แอบถามอยู่เหมือนกันว่าเอออยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอให้เขาก็แบบไม่คิดว่าเราจะให้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ เออเราทำให้เขา happy อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ให้ในนามตัวเองหรือให้ในนามคุณปนัยไปด้วยส่วนลงขันกันไป
ร่วมกัน
ลงผักไหมครับ
ก็เป็นของแต้วค่ะใช่
อ่า
แล้วคุณนายเขา
ค่ะใช่
คุณไหนครับเขามี
มีอะไรให้คุณแม่ไหมคะ
ก็ไป ในไปวันเกิดคุณแม่ค่ะซึ่งวันนั้นก็แบบค่อนข้างสำคัญของแม่เหมือนกันเพราะว่าแบบมีเพื่อนเพื่อนมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้มาเจอแม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าวันนั้นเป็นการรวมตัวมีญาติอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแล้วก็เป็นบ้านที่แม่เขาทำเอง renovate อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาแบบ happy อยู่
เปย์ฉ่ำกว่าทุกปีไหมครับปีนี้
อะไรนะคะ
เปย์ฉ่ำกว่าทุกปีไหม
เปย์ฉ่ำไหมคะ
แม่
ครับ
สำหรับของขวัญ
อ๋อ
แม่
แม่
ก็ ฉ่ำกว่าไหมหรอก็ไม่ได้ฉ่ำกว่าก็
เลย
สม่ำเสมอตามกำลังทรัพย์ค่ะ
แล้ว
เพชรกี่กะรัตนะคะ
เอ้ยจิ๋วจิ๋วค่ะจิ๋วจิ๋วติดหูเพราะ
จิ๋วจิ๋ว
จะได้แบบ practical ใช้ได้ทุกวัน
แล้วค่ะถ้าถามว่าเคล็ดลับในการแบบว่าทำให้เราคบกันได้นาน
เอาละ
ก็คงเป็นเรื่องแบบ เออใส่ใจรายละเอียดกันเนาะหมายถึงแบบใส่ใจความรู้สึกกันนะแต่ก็ว่ามันคือแบบเรื่องของการกระทำแหละเราก็ดูว่าเออเรา
อ่า
support อะไรกันได้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม ขอบคุณค่ะแต้ว
นึกว่าจะโยงเข้าเรื่องดวงละ
เออ
มีดวงอะไร
ไปมูอะไรไหมคะ
ได้
อ๋อ
ใครรับเรื่อง